มามา
อ่ะไปใส่บ่
เรามาปลูกลิ้นจี่ ไอ้ไอ้จมจมตรงนี้
มันบ่รู้ดอก
รู้
โอ้เกลือนี่เก่งเนาะ
ตรงไหม
ฮะ
ถ่ายยังไงดีล่ะ
หน่อย เอียงยังไง มาพามาพา
ปลูกทั้งเข่งนี้เลยไหม
มันบ่ออกห้างพาเลย
เรียบร้อย
มันเป็นลิ้นตรงตรงนี้กัน ขยับ ขยับ
อ้าว เรียบร้อยลิ้นจี่ของเรา
ยอดนะครับ
เสร็จเรียบร้อยจ้าลิ้นจี่ลงสวนจ้า
เราไม่ใช่ปลูกแต่ทุเรียนเด้อ เราปลูกลิ้นจี่ อ่าขนุน อ่ามะนาวนะเห็นไหมต้นมะนาวนะครับนะ มีมะนาวด้วยมีลิ้นจี่ด้วย มะม่วงด้วยขนุนด้วยนะครับเราปลูกหลากหลายอยู่นะครับไม่ใช่ปลูกแต่ทุเรียนนะครับ อ่าทุเรียนเราก็ตอนนี้กำลังจะฟื้นแล้วโน่น ตอนนี้ทุเรียนป่วยนะครับเราก็จะปลูกแต่ทุเรียนไม่ได้นะครับ คอยติดตามผลงานลิ้นจี่ต่อไปเด้อพี่น้อง